Thank you so much, my friend. Thank you, thank you, then thank you, Sunshine too for coming. ไอ้น้องหนูพี่ให้ลูกกุญแจไม่ได้เด้อไม่รู้พี่ไม่รู้เป็นไรช่องพี่มันให้ลูกกุญแจคนยังไม่ได้เลย ของคนอื่นเขาก็กลับมาแล้วนะแต่ของพี่ยังไม่เห็นกลับมาเลย มันต้องกลับสิเนาะคนอื่นเขายังกลับเลย กดเอาไฮไลท์อีกก่อนเด้อ ขึ้นทำคลิปด้วยนะคะ ขึ้นทำคลิปบอกเลยจ้ะ บ่ตัวบ่ตัว <laughs> อาศัยเฮ็ดคลิปไปนำจ้ะ อาศัยทำคลิปไปด้วย เมาส์มอยกันไปด้วยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่น้อเนาะ น้องอินจ๋าถ้ามีธุระก็ไปทำได้เด้อน้องถีน้ำคือกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าจะไม่ได้ขึ้นแบบ15 นาที20 นาทีเหมือนคนอื่นเขา ขึ้นก็ได้ขึ้นแล้วพ่อกระเทินก็สิขึ้นชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเอาคลิปนำเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าฮ้องดังแท้แม่นแม่นแม่นอันอากาศบ่ดีแหมอันสะพออันที่อัน น้องอินบอกว่ามันคือหมุนมันคือหมุนว่าซั่น แบบคลื่นบ่ดีนะจ้ะ คลื่นเพราะว่ามันอากาศบ่ดี อากาศไม่ดี นั่งกินข้าวค่ะพี่สุ18โอ้อัน6 โมงแลงบ้านเฮาแล้ววะติ ได้หยังกินน้องอิน อีก2 ปีเนาะน้องอินเนาะพี่หวังว่าสิได้พ้อพวกน้องอินอยู่เด้อโดนๆ10 ปี10 ปีเลยนะน้องอินอีก2 ปีถ้าพี่สิไปเมืองไทยคือ10 ปีเนี่ย10 ปีจะฮีดเนี่ยน้องอินพี่บ่ได้ไปเมืองไทย10 ปีถ้วนๆเลยน้องอิน อีก2 ปีถ้าพี่สิไปเมืองไทยนะ2 ปีเนี่ยก็แป๊บเดียวเด้อเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ปีนี้ก็ครึ่งปีก็หมดไปแล้ว ต้มจืดหน่อไม้ค่ะอุ้ย เป็นตาแซ่บแท้น้องหนูแล้วน้องหนูได้อะไรกินกินเย็นน้องหนู หิวข้าวหิวข้าว เพื่อนนันอ๋อน้องอินนี่ซื้อนั่นเหรอ น้องอิน ชื่อนันเหรอ หรือยังไงน้องอิน ไปเก็บมาแล้วก็ยังต้องมาทำความสะอาดเขาอีกเนาะซั่วสิได้กิน บางเที่ยก็ซุมแม่ค้าที่เขาเฮ็ดนี่ก็เป็นตาได้ตนเขาอยู่เดะเนาะหลายขั้นตอน มามามาเพื่อนหนู